สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ น้องมิติครับกับช่องน้องมิติเกมเมอร์ yotuber นะครับ อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Theme Park Tycoon สอง part ที่ห้าแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างเครื่องเล่นอีกเครื่องนึงนะครับ นั่นก็คือเครื่องที่มีชื่อว่า เครื่องที่มีชื่อว่า Gravity โท Gravity Gravity Tron นะครับ หรือว่า เครื่องนี้พูดง่ายๆคือห้องแห่ง Gravity นะครับ หรือว่าห้องแห่งแรงโน้มถ่วงนะครับ เป็นยังไงไปดูครับ ซึ่งก่อนอื่นก่อนตอนนี้ เครื่องเล่นนี้เรายังไม่สามารถซื้อได้นะครับ ตอนนี้มันยัง unlock อยู่ครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง unlock มันนะครับ โดยการเคลมครับ เห็นรูป ยี่สิบเจ็ด ข้างบนของผมไหมครับ ไปครับ ถ้ามันเต็มขีดแล้ว มันจะสามารถเลือกได้อันใดอันหนึ่งครับ แน่นอนครับว่าต้องเลือก Gravity อันนี้ confirm ครับ เดี๋ยวครับ ตอนนี้เราต้อง confirm เป็นไง you can unlock you do have level อ๋อ ตอนนี้คือ มันยัง เก้าสิบเจ็ด อยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง เก้าสิบเจ็ดจุดหก ครับ เก้าสิบเจ็ดจุดหก ผมว่าเครื่องเล่นที่ดีที่สุดก็เป็นไอเรือนี่แหละครับ งั้นเรามาตกแต่งต่อครับ มันเปลี่ยนสีได้นะครับ มันอาจจะเป็น หลายๆอย่างที่เราทำได้ คุณว่า prop เราควรเลือกเป็น props อะไรดี นี่ cannon cannon สองรูปแบบ ปืนใหญ่อันนี้ นี่ปืนใหญ่ cannon ปืนใหญ่ cannon อืม อันนี้บอกเลย นี่ อย่างหลอนนะ โอเค ตอนนี้ level up แล้วนะครับ กดตรงข้างบนตรงนี้ เลือก Gravity ครับ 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 เราว่าไป save a park ครับ หรือว่า save save สนุกครับ แล้วเราก็จะได้มันครอบครองได้ครอบครองมันแล้วนะครับ Unlock Gravity ครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง Gravity เลยนะครับ วางแถวๆนี้นะครับ ผมว่าผมจะวางแถวนี้ มาครับ สร้างเลยครับ ใส่ครับ เก้าพัน บาท แพงมากๆ เดี๋ยวหันหน้าครับ นี่ หันไปทางนี้ กด confirm ทางเข้าอยู่ทางนี้ เข้าทางนี้ ออกทางนี้ ทางออก ออกข้างหลังเลยก็แล้วกัน นี่ทางออกขอออกข้างหลังเลย confirm ทางออกออกข้างหลัง แล้วก็ปูพื้นไป แบบนี้ ปูพื้น เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งที่นี่ด้วยนะครับ นี่ปูพื้นแบบนี้ แล้วก็เลือกคำว่า Open นี่แบบนี้ครับ แล้วก็เรามาทดสอบ แล้วก็เราดูผลลัพธ์กันครับ ทุกคนว่า มันจะมันจะได้ผลหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามารอดูครับ ตอนนี้ขอตกแต่งที่นี่ก่อนครับ ตกแต่งที่นี่ โดยการวางทรัคก่อนไม่เอาเดี๋ยวก็เท่ากับว่ามันก็มีพื้นถนนด้วยสิ เฮ้ย งั้นระหว่างนี้เราไปตกแต่งลานจอดรถไหมนะ ไม่ดีกว่า เอาเนี่ย ผมว่าผมขาดเครื่องบินนะ มันต้องล็อกที่เลเวลสามสิบสามงั้นเดี๋ยวเรามารอดูอันนี้กันนะครับ เข้าไหมมั่งแบบนี้ครับ แล้วก็รอผลลัพธ์ครับนี่ครับ จะเป็นการหมุนวนๆนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถออกไปได้ครับ แล้วแบบเมื่อเป็นคำว่าจริงๆก็แบบ โอ้มึนหัวมึนหัวมาก นี่แหละครับ สิ่งที่เลยเรียกกันว่ากราวิตี้นะครับ โหโหโห โอ้โห กราวิตี้ทำไมมันแหลกจัง กราวิตี้โคตรแหลก อ้าว กราวิตี้บั๊กทุกคนช่วยด้วย กราวิตี้บั๊กโอ้ทำใจครับ เออแต่อย่างน้อยก็ยังมีลูกค้าคนแรกมานั่งแล้วนะครับ เฮ้ย ทุกคนเกมบั๊ก ทุกคนเกมบั๊ก โอ้ไม่นะทุกคนเกมบั๊ก ทำไมอยู่ดีๆเกมบั๊กวะ อ๋อได้ละ ดูผลลัพธ์กันครับ หมุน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  คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ